วันนี้มาทำลูกชิ้นหมูกันค่ะ ไปดูกันเลย
ไงคะทุกคนมันมาแล้ว ทุกคนสรุปแล้วคือเราลืมเอาช้อนแช่น้ำนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพด สี่ช้อนโต๊ะ ผงฟู สองช้อนชา อันนี้เป็นคนอร์ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมโขลก หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้สำหรับหมู หนึ่งกิโลนะคะ
So those ingredients are for one kilogram of pork. Put the minced pork into the bowl. After that, we put all ingredients into the bowl and mix them together.
ต่อไปเราจะปั่นกับน้ำแข็งนะคะ
Then we're gonna grind the mixed pork with the ice until it changes to be the creamy. The ice rock is too big. It's not easy to grind. I recommend the small pieces of ice rock better.
อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ
We use the plastic wrap to cover the container before put into the fridge.
เดี๋ยวเราจะแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้แป้งเซ็ตตัวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาไปลวกกัน หลังจากเอาออกจากตู้เย็นแล้วเราก็จะคนให้มันผสมกันนิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะไปลวกกันเลย เขาเรียกอะไร เราจะใช้ช้อนแล้วก็มือของเราเองนะคะ แล้วก็เตรียม เตรียมน้ำแข็งไว้อย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราหลังจากที่ลวกเสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะต้องเอาออกมานอกน้ำแข็งค่ะ แผ่นอย่างนี้ อันนี้เป็นการทำลูกชิ้นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูว่าจะ จะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า มันต้องกำมือแบบนี้แล้วก็ใช้ช้อน อย่างนี้ แล้วก็เอาไป
มันไม่เป็นลูก เดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะเป็นลูกก็ได้ ไม่เป็น พยายามเต็มที่แล้วค่ะ ไม่ค่อยเป็นลูกเท่าไหร่ After the okay you give here. มันไม่เป็นลูก
มันทำยากเหมือนกันนะคะทุกคน การจะทำให้มันเป็นลูก มันไม่เป็นลูกอะ สรุปคือลืมเอาช้อนแช่น้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวลองทำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ นี่ไงคะทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้วค่ะ มันคือลืมเอาช้อน ลืมเอาช้อนแช่น้ำนั่นเอง นี่ไง โอ้โห ตั้งนาน มือเย็นเลยทีนี้
อีกอย่างหนึ่งก็คือลืมเอาช้อนแช่น้ำค่ะ มันก็เลยไม่เป็นทรงสวยๆแล้วก็ติดช้อนค่ะ ตอนนี้เริ่มดีแล้วนะคะ ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้สวยมาก โอเค รอบนี้ดีขึ้นมาหน่อย
นี่ก็เป็นหน้าตาของลูกชิ้นของเรานะคะ ก็หลังจากนี้ก็คือเราสามารถแพ็คใส่ตู้ แล้วก็เก็บไว้ทำเป็น ทำเอาไว้ทอดหรือว่าเอาไว้ อ่าทานกับ ก๋วยเตี๋ยว มาม่าอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
That's all for today. See you next clip. Bye bye.